เขารายงานมา200นะ
อะไร
มือข่อยส่งงานหัวไปแถวไหนส่งงานมันส่งงาน มันไกลเดียวกะไปทานเวียด งานนึงนะ
เขาลำหน้าไฟนี่ติ
บ่ายโมงกันบ่าย 3
น้องว่าทง ที่ แสน มากอไผ่มา ว่านย้ายโอบเหลืองแล้วมื้อนี้มาโอบแดง <laughs> วันนี้มาโอบแดงนะคะ มาเว้าจากัน สวัสดีจ้ายาย สวัสดีจ้ากอไผ่ นายนัดเข้าไปสรรหามาฝากหน่อย ได้ยินไหม ได้ยินบ่นี่ได้ยินบ่ สวัสดี2 ล้านท่าน สวัสดีนิว สวัสดีนิวนะคะ สวัสดีนิวภูดีวีภูดีวีเหรอภูดีวีเหรอ มาโอบเอาแดงมื้อนี้โอบเอาแดงมาโอบ หมีนำกัน กำลังเขาบ่ได้ท่านได้ตั้งอยู่เดิ เข่งมีกัน เอิ้นน้องว่าทางผ่าน ยายนัท
ที่สอง
อะไร
ค่อยเติมแบตแล้วค่อยสิไปเบิ่งงัวเด้อ
เบิ่งไว้ในไฟไล่อยู่เนี่ยเขาไปก่อน ไปดูซิมันมีโคเข้าไหมข่อยจะได้ไปแต่งเอาไหม ไปเบิ่งให้แน่
เจ้าไรอะไรเจ้าไรอะไร
บ้านแดง
บ้านแดง
ตึงมีตึงมี ยายมีลูกกี่คนคะ <laughs> ถามหาลูกยายทำไมมี3คน เป็นเพื่อนลูกยายเหรอ นิว เป็นเพื่อนลูกยายติ รู้จักเขาไหม คือถามหาลูกยายเนาะ ถามหาทำไม ยายมีลูกสาว3คนนะคะ เท่าแล้วละ บ่แล้วยังจะเท่าต่อไป ยังจะเท่าอีกต่อไป อันเมื่อวานนี่โอบเหลืองนี่เมื่อวานนี่พี่น้องนี่ที่โอบเหลือง เมื่อวานนี่โอบตรงนี้เอาเป็นสีเหลืองหมดเลยนี่เป็นสีเหลือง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  สีเหลืองหมด มื้อนี้จะมาโอบเอาแดง โอบเอาแดง โอบเอาแดง รู้จักลูกยายไหมยายมีลูกกี่คนว่าซั่น เบิ่งดูหัวงอกไปแล้วอย่าถามหาลูกเด้อลูกหลาย ลูกมากเป็นคนมีลูกมาก จักสิตั้งหม้องใดดอกกล้องก็ได้ <coughs> วันนี้จะมาโอบเอาแดง โอบไม้ไปน้ำพบปะ เบ้าจากันพี่น้อง มาคุยทักทายร้อนเหมือนเดิมนะคะสำหรับ อากาศวันนี้แดดร้อนคือเก่า อยู่ที่ประเทศขอนแก่น พี่น้องอยู่ประเทศใดร้อนบ่ร้อนเหมือนประเทศขอนแก่นไหม โอ้ยตายแล้ว คลิปดวงที่เขาเข้าก็บ่มี <laughs> คลิปดวงที่เขาเข้าก็บ่เห็นบ่แม่นบ่มีบ่เห็นมือใส่อยู่มื้อวานนี่จ้าไปลงวางถิ่มใส่แม่เนาะ ยายนัท ยังอยู่ไหม ยายนัทเอ้ย เนี่ยนอนแถว มีดปาดฟาง สวัสดีนะคะสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาหายายสองนะคะ สรรหามาฝาก กำลังโอบมีกำลังโอบมีโอบแดงพี่น้องกำลังโอบเอาแดงนะคะ มีพี่น้องคนหนึ่งถามมาเข้ามาเด้อสิตอบให้ถามว่า ยายอะไรเนี่ยไทยนามักม่วนยายนัท <laughs> ยายนัทยายนัทสวัสดีค่ะยายนัทสวัสดีทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการสวัสดีสวัสดี สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเด้อฮ้อนมากฮ้อนมากฮ้อนบ่ ยังมีช่องให้พี่น้องได้ขึ้นนำเด้คอยออกมา ย่าน ย้ายหัวอยู่จ้าว่าซั่นเออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังมีหัวมีโคมีโคไหมเข้ามาแล้วมีโคไหมยายนัด ค่อยว่าค่อยเข้าไปเปิดอยู่เด้ เดี๋ยวดูเช็คดูใหม่สิ เมื่อวานนี่ว่าแวะๆบ่เปิดโคแหมว่าเปิดอยู่เด้ทำไมเขาไม่เปิดให้หรือว่ามันเป็น อัน แบบนี่ของเขา ถ้าเปิดไลฟ์แล้วไม่น่าจะ บ่น่าสิเข้าไปเปิดได้อีกหรอกเนาะ เอาตามสบายเลยยายนัทตามสบายนะคะขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามานะคะมีไหมมีโคไหม มีโคข่อยบ่มีแต่โคเจ้ามีแต่งัวเจ้างัวข่อยมีบ่ <laughs> บ่เห็นหน้ากันเว้ยเฮ็ดจั่งใดตั้งยังค่อยสิตั้งเห็นหน้ากัน มีพี่น้องคนหนึ่งถามมาแหมมื้อเช้านี่ถามมามื้อเช้านี่ ว่าสิบ่ขึ้นไลฟ์เดะ ค่าหมู่เขามาหาซั้นเดะ ก็สิได้ตอบ ว่าอั่น เฮ็ดจั่งใดอั่นก้อยตำหูกแล้วหูกคือเข่งแท้เข่งหิมว่าซั้นจนว่าแข้วฟืมหักพะนะป๊าดปล่อยจนว่าแข้วฟืมหัก สิไปจ่งมันไว้เฮ็ดหยังซั้นเด้อสิเว้าพื้นนี่สิมาบ่น้อ ถอดออกเลยนะคะถอดออกโลดพี่น้องถอดออกจากอันสี่แข้วห้าแข้วหูฟืมมันน่ะ เนาะมันไม่มีวิธีแก้ปัญหาแล้วเด้เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ อิหยังเนี่ยข้อ ถูกลบออก อ่านทำไมแบบใดข้อยบ่รู้ โอ้ โฆษณาแหมยายนัทโฆษณาเจ้าเข้ามามันมีโฆษณาไหมตอนเจ้าเข้ามาใหม่ๆมีโฆษณาไหมปกติถ้ามันนั้นน่ะมันจะมีโฆษณาซั้นเดะเดี๋ยวนี้ มันมีไหมเจ้าตอนเจ้าเข้ามา หนังหน้าข่อยยายนัทหนังหน้าข่อยเด้นี่หนังหน้าข่อยนี่แป้งก็บ่ทา ปกติก็บ่ทาแป้งดอกแต่ว่าไปอยู่ต่อต่อจะทาแป้งให้นะคะสวยงามอลังการเลิศวางปานหน้ากาก <laughs> โอ้ยไปหาขาตั้งกล้องใหม่ก่อนไปก้มเบ้าเอาแม่เนาะ <coughs> ขาตั้งกล้องที่ไหนดีหนอหาอันไหนดีเนาะ ไปก้มเบ้าเอาแหน่ มันคือบ่คือแท้ เดี๋ยวหากันเด้อหากันเด้อ อยากให้พี่น้องเห็นนำนะว่าเฮ็ดหยังอยากให้แต่ว่าก็ยังอยากเห็นหน้ากัน อยากเห็นหน้ากัน บ่มีจ้าบ่มีจ้าบ่มีจ้าพะนะ โอ้ยแสดงว่าข้อยฟ้าวอีกแล้ว ฟ้าวอีกแล้วนะคะ เปิดพัดลมร้อนหลายพี่น้องเอ้ย คือสิเห็นหน้ากันแน่แล้วแม่นบ่มืดแฮงบ่ มืดๆเนาะ มืดมาก เป็นลายๆตาแล้วก็มันมืดมา ยายนัดเจ้าเป็นย้ายหัวรถเด้อ แบบใดข้อยบ่ฮู้ข้อยออกมาย้ายหัวโอเคโอเคขอบคุณหลายๆนะคะเออกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้แน่กดไลค์ให้แน่ ออกไปออกไปตอนออกไปก็ค่อยกดก็ได้ มันจะมี ถูกใจน่ะแหมเออ กดให้แน่เด้อก่อนสิไปเด้อ <laughs> บ่ได้บังคับแต่ว่าขอร้อง เฮาไปต้มย้อมพี่น้องต้มย้อมแดงมื้อเช้านี้เนาะมันก็จะยองๆยอๆจักหน่อยเนาะไหม มันก็สิยอๆหน่อยเฮามายืดเหยียดออก ยืด ตัวที่มันหยองเนี่ยยืดออก จักหน่อยหมุนตึงๆจักหน่อยก็ได้นะคะ แล้วหมุนอีกจักหน่อยดูค่ะมันยืดออกได้อีก แล้วให้เส้นไหมมันตึงมันก็สิ มัดได้เป๊ะนะคะลายมันก็จะตรงเป๊ะ ให้มันตึงเสมอกันทุกเส้น ก็ไผ่ ร้อนเหมือนเดิมไหม แชร์แน่แชร์คลิป แชร์ไอ้แชร์ไอ้นั่นก็ได้คัดลอกลิงก์ก็ได้นะคะ ต้องแค่ไปหาหมู่รบกวนเพื่อน บางเทื่อเขาบ่ว่างเนาะ แชร์แคปลิงก์ให้เป็นพอเป็นพิธีคัดลอกลิงก์ มันมีคัดลอกลิงก์อยู่นะยายนัทมันมีคัดลอกลิงก์อยู่ ทุกคนน่ะล่ะแชร์ให้แน่ กดไลค์ให้นำเด้อ ขอร้อง <laughs> บ่ได้บังคับแต่ขอร้อง <laughs> ยายนัทส่งปัจจัยไปแล้วยายนัทเงียบไปแล้ว เหลือใครเนาะเหลือใครเนาะเม่นถามกันได้นะคะทักทายกันได้เด้อพี่น้องสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาห้องช่อง SOUNHAมาฝากนะคะ จากวิธีบ้านๆนะคะของโบราณโบราณ แบบโบราณข่อยคนโบราณบัดนี้ เส้นมันก็จะหยองๆหยองๆแล้วก็ยืดเหยียดออก ให้มันตึง มื้อเช้านี้เอาว่าสิเบิ่งแล้วว่าผู้ใดมาถามชื่ออะไรเนาะ เออถามว่า หูกเข่งหิมหลายจนว่าฟื้มจนว่าแข้วฟื้มหัก แต่ว่าก็ตอบแล้วเราบ่รู้ว่าเราไปอ่านในเมนต์ยัง ถ้ามันบ่มีทางเลือกก็คือดึงออกจาก ดึงเส้นเคลียร์ออกเนาะ บอกเรา ดึงเส้นเคลียร์ออก เวลาเราตำแล้วๆเราก็จั่งค่อยใส่ใหม่เนาะแหย่ใส่หูฟืมใหม่ให้มันเต็ม เต็มลบเต็มอันเครือคือเก่า ใครหนอที่มาถามเนาะ เอิ้นน้องว่าทางผ่าน เป็นแค่ สะพาน เดี๋ยวดูก่อน ส่งอ้ายพบคนใหม่ อย่าเอิ้นแฟนเก่าเราได้ยินจะคิดหลาย ผู้หญิงคนนี้ขอทำดีนั้นเทื่อสุดท้าย
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ SOUNHA มาฝากว่าพี่น้อง
ผิดกฎเดะนี่พี่น้องเอ้ยเวลา
นี่นะคะ
เขาชื่
มาตามหกนะคะแบบดั้งเดิม
อหยังน้อ
เป็นภาพ
ทินกรจบคำ
พี่น้องเบิ่งนะคะว่ายัง วิธีการทอผ้า แบบนี้อยู่ยังมีอยู่ นะคะ ฝีมือ ระดับเลยนะคะ ลายอย่าง
อ่ะ มาเริ่มกันเลย อ่ะทักทายกันได้นะคะผู้ใดเข้ามาทักทายยายสองได้นะคะสรรหามาฝาก จากพิธีบ้านๆ ค่อยก็ยกย่อไปทั่วไปทีบแล้วมาหาหม่องแจ้งแหมมันทำไมมันไม่แจ้งไม่วะเลย สวัสดีนะคะ ทักทายกันได้เด้อพี่น้องทักทายกันได้นะคะ ทักทายยายสองได้เด้อ มื้อนี้เมื่อวานนี่โอบเหลืองวันนี้จะโอบแดงนะคะ เริ่มกันเลย ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง ทักทายกันได้นะคะ น้องว่าทางผ่าน แค่ สะพาน การโอบนี่ก็ต้องเบิ่งดีๆเด้พี่น้องหลายๆพุ่นเด้ โอ้บ่ถือก็สิผิดหลายอีกละ ลายเดียวกันคนละสีไปอีกละ มันสะท้อนแสงหรือใดนี่แหมมันคือบ่เห็นดอก สวัสดี5 ล้าน5 ล้านพี่น้องเด้อ5 ล้านพี่น้องสวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามานะคะ สร้าง engagement ให้กับช่องยายสองสรรหามาฝาก ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงบ่ เช็คเสียงให้แหน่พี่น้องได้ยินเสียงบ่เสียงออกบ่ เว้าแว่ๆอยู่ผู้เดียวแล้วบ่คักเนาะ เป็นบ่คัก บ่คักก็ต้องคักวันติ เอิ้นน้องว่าทางผ่าน แค่สะพาน ส่งอ้ายพบคนใหม่ ทักทายกันได้เด้อ ยายสองพามา โอบหมี่นะคะวันนี้โอบสีแดง เมื่อวานนี้โอบเหลืองไปเรียบร้อยแล้วย้อมใหม่แล้วนะคะสีแดงวันนี้ เราก็จะมาโอบเอาแดงอีก สีหนึ่ง เพื่อให้มันมีสีสันเยอะๆ อยากได้สีใดเราไปย้อมเอาสีนั้นแล้วเราก็มามัดไว้นะคะ
ไปเนาะ
สบายอะไรคะ
สบายหลายเงินก็บ่ไปรับเขา
อีสันทำงานอยู่นะคะ
เออ
ข่อยบ่แน่ใจว่าข่อยได้ลงตัวนี้บ่ยายน้อย
ว่าเสียวซื้อเหล้ากินเบิดซะดอก
<laughs> ข่อยบ่แน่ใจแหม พยาบาลคือบ่ประกาศรายชื่อแหน่ว่าผู้ใดมีแหน่
ก็คือว่าไปถามรถ ผมเนี่ยเปียง
ว่าแล้วนะ ก็มาเอาแม่ล่ะ บ่ได้ว่าเดะล่ะ
หาขายเพลง
บ่แพงถ้าแพงสิขายอยู่
เท่าใด1,000
จ้ะ
เออ
จ้ะ
จักเนาะ
จ้ะ
<laughs> เงินไหลอันนั้นเราอยู่ไกลสาราที่ไหนคือบ่มาเอาเฮือสะดอก ว่า หักเนาะ
<laughs> คอมเมนต์เขาหายไปใส่ยายนัดยายหน่อย คอมเมนต์ค่อยมาเห็นค่อยมาเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หายนี่ทำไมมันหายเนี่ย
อ่าก็จะไปรู้เหรอคะ
หือ ทำไมคอมเมนต์ค่อยหาย เออมาโอบมีพี่น้องมาโอบมี ตอนนี้มีญาติมาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมนะคะเอามาจ่ายตังค์นะคะ
มาเยี่ยมก็ได้ใจพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
มีญาติเอาทรัพย์มาให้นะคะ
จังว่า110,000หลุดอื้อ
110,000แม่โอ้คือได้หลายแท้
90 บาทได้หลายก็เอาคืนมา
<laughs>
ไปถ่ายรูปอย่าเขาแน่เคิบก่อน
ถ่ายรูปอะไรข้อยหัวก็ไล่เนาะข้อยหัวก็ไล่ได้บ่ทันพอ10นาทีอยู่
ว่า ว่า
เดี๋ยวค่อยนี่ สรุปแล้วหมู่เจ้าเอาจักคน
เอากะสิ เจ้าจะคนสันเจ้าติ๊กไป
สองคนตั่ว ข้อยติ๊กแล้วข้อยก็คร้านดอกเดี๋ยวน้อย
เนี่ย ก็สิเอานะ
เพราะว่า
ถึงว่าบ่มีอันแนวเฮ็ด ก็จะ
เออ
หาเงินหาคำไปซื่อๆพอได้เพิ่มก็
เออ กะเทินเฮ็ดก็เฮ็ดโลด
นั่นก็ตลอแทนในร้านนั่นแต่ยังว่า พอได้กิน
เอาเว้าโลดซั้นน่ะแต่ว่าแต่จะออกสื่อนะอย่าออกชื่อท่านนะ
เอาสักนี้มันก็รู้แล้ว
ติ
ไปรู้แล้ว
ไม่อันนี้มัน YouTube มันบ่แม่นเฟซ YouTube มันไม่กว้างขนาดนั้นหรอก
เอาเพิ่นเบิ่ง YouTube เจ้าอยู่เนาะ
ใครดู ติ บ่เบิ่ง
แม่นบ่
ไม่สนใจของโบราณขนาดนี้หรอก
<laughs>
อันนี้ผู้เพิ่นเบิ่งคือเพิ่น ก็เฮ็ดคือกันกับเจ้าของจั่งซี้นะ
เจ้าที่จะแม่นเป็นสร้างเนาะ
บ่หลายคนเด้อ6คนอยู่นี่ ขอบคุณหลายๆนะคะคอมเมนต์บ่เห็นพี่น้องคอมเมนต์บ่เห็นผู้ใดเข้ามาเนี่ยเป็นหยัง ตะกี้น้องบอกว่า อันอิหยังจุดการเชื่อมต่อ บัดทีนี้มันคือบ่เห็นคอมเมนต์ล่ะบัดทีนี้ แต่เก่ามันก็ หมุนซ้ายหมุนขวามันก็หาเห็นอยู่นะ ทำไม อะไรยังไงเราต้องลงก่อนไหมเนี่ยมันไม่มีคอมเมนต์น่ะ บันทึกไฮไลท์ไม่ได้บ่แม่น นี่ไม่ใช่คอมเมนต์บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เอาไหมเริ่มไหม
บ่เริ่มละไปเรื่อยๆโลดมันได้ขึ้นแล้ว จ้ะ <laughs> ชงมายามนี้
เงียบไป มายามนี้ตัวข่อยบ่ทันส่งงาน <coughs> ทันส่งจะจางอยู่
ข้อยบ่ทันได้มาเบิ่งฮอดตารางเจ้าของข้อยบ่สิไปซีเรียสหรอกเพราะว่าข้อยมันบ่หลายคน ข้อยเฮ็ดเอาโค้งสุดท้ายก็ได้
อันนี้ข่อยก็สิไปเที่ยววันที่23ข่อยเลยต้องเฮ็ดไว้ก่อน
ของเจ้ามันเอาเหรอเออแม่นอยู่เรา ก็ adapt ใส่
เอาเอกสารมาฝากไว้พร้อม
ของเจ้าของนั่นแหละ
ค่าเพิ่นเรียก ว่าเก็บเอกสารเดี๋ยวยายเจียสิด่า
โอ้เจ้า ไปสนใจเลาเฮ็ดหยัง
แล้วเราสิว่าบ่ห่วงพี่ห่วงน้องบ่ห่วงหมู่ห่วงพวก บ่อยู่ก็บ่รู้จักฝากไว้อีก
เออถ้าจะทำก็บ่ต้องไปสนใจดอกมันเป็นหลักความจริงอยู่นั่นเจ้าก็ต้องเฮ็ดไว้นั่นแหละ มันบ่ได้เกี่ยวกับเรา
แต่สอนเพิ่นเป็นสร้าง
สะออนหยังเราบ่มีเวียกเฮ็ดเขาก็เฮ็ดไป มันเป็นหยังมันเกี่ยวกันหยังแม่ลาน
เราคือเป็นลง YouTube อยู่
<laughs> พี่น้องมันบ่เห็นคอมเมนต์พี่ว่าสิเปิดไลฟ์ให้มาอันคนที่มาถามว่าเฮ็ดจั่งใด อันที่ว่าแขวฟืมหักกันน่ะ มันเค็งหิมมันหิมหิมมันเค็งเนาะจนว่าแขวฟืมหักพะนะ ก็เลยขึ้นไลฟ์พาเพิ่นเข้ามาสิได้ตอบกันนะคะขี้คร้านเฮ็ดคลิปแหมพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป บ่มีเวลาอธิบายพร้อม ถ้าเข้ามาก็สิได้บอกกันโลดจั่งซี้นะแต่ว่า แม่นเลาเข้ามาก็บ่รู้จักเพราะว่ามันบ่เห็นคอมเมนต์เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เนี่ยเฮ็ดคอมเมนต์ปกติปัดซ้ายปัดขวามันก็จะขึ้นมา บัดทีนี้มันบ่ขึ้นมาเลยก็สิได้ลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจั่งค่อย ขึ้นไลฟ์มาทักทายกันใหม่นะคะ ไปแล้วสำหรับไลฟ์นี้นะคะไลฟ์อิหยังจั่งบ่มีคอมเมนต์ฉันเป็นอะไรบางหนึ่งคือบ่ได้ทำผิดอิหยังหรือว่าใส่เสื้อตัวนี้เนาะ ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะคะ หรือว่าเราใส่เสื้อผิดตัว เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อใหม่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะบ่เห็นคอมเมนต์ ตาโอ้ย จอเรียบไปซื่อๆมีแต่รูปภาพ จักถ้าบ่ได้ทักทายกันก็จักสิขึ้นทำไมเนาะ เออแต่ว่าก็ขึ้นดีกว่าบ่ขึ้นแล้วว่า เอาไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ มีพี่น้องมาหาพร้อม